สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญมณีมันทาทิพย์ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพลอยวันนี้วาดอะไรคะ
เอ่อ เจกันกับดอกไม้ค่ะ
ใช้สีอะไรวาดครับ
สี สีไม้ค่ะ
สีไม้ลงยากไหม
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยยากไหมฮะ
ยาก ยากค่ะ
ยาก เก่งจังเลยสวยมากเลย น้องพลอยวาดรูปทุกวันไหมครับ วาดรูปทุกวันเลยชอบวาดรูปไหม อ่าเยี่ยมมากเลย เก่งมากเลย งั้นขอบคุณผู้ชมเลยคร
ขอบัคุณค่ะ
บ